Don't stop, keep the rhythm coming, don't stop.
สวัสดีครับยูซุฟตังกุยตังกุยนะครับในวันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องของพรีเมียร์ลีกกันต่อช่วงเนี้ยมันก็มีสกู๊ปที่น่าสนใจอยู่เรื่อยๆผมก็เข้าไปดูใน premierleague ดอท คอม มันก็จะมีหัวข้อที่มันเออน่าหยิบมาเล่าให้ฟังกันเนี่ยก็มีเยอะอยู่เรื่องหนึ่งที่มันก็ล้อกับสถานการณ์ก็คือนักเตะในบุนเดสลีกาที่ย้ายมาเล่นกับพรีเมียร์ลีกเผอิญว่าในช่วงตลาดซื้อขายเนี่ยลิเวอร์พูลก็เปิดดีลใหญ่คว้าตัวฟลอเรียนเวียสนะครับมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีการพูดถึงตามมานะครับโอเคแหละในภาพรวมภาพกว้างๆเนี่ยมันเป็นการมองในแง่บวกนะครับแต่ว่าก็จะมีการตั้งข้อสังเกตว่านักเตะเยอรมันหรือว่านักเตะจากบุนเดสลีกาที่มาเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็มีล้มเหลวหลายคนอยู่นะแล้วฟลอเรียนเวียสเนี่ยมาด้วยความกดดันมหาศาลในฐานะนักเตะราคาแพงขนาดนี้เนี่ยจะมีผลงานยังไงจะแบกรับความกดดันได้ไหมแน่นอนครับตรงนั้นก็ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แต่ว่านักเตะที่ผ่านๆมานะครับนักเตะจากบุนเดสลีกาหรือว่านักเตะเยอรมันเนี่ยมาเล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วไม่ค่อยเปรี้ยงปร้างหรือว่าล้มเหลวเนี่ยก็มีหลายคนนะมาโคมารินนี่ก็พอจะนับได้ชินจิคางาวะนี่ก็จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์เลยนะแต่ว่ามาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ได้ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรชัดเจนเซบาสเตียนอัลแลแบบเนี้ยเฮลิกมาคิทยานตอนที่ย้ายจากดอร์ทมุนด์มาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าบาสเตียนชไวสไตเกอร์นี่ก็พอจะพูดได้ว่าก็ไม่ได้ว่าประสบความสำเร็จนะครับเป็นตัวสำรองด้วยซ้ำที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเจดอนซานโชหรือว่าคริสเตียนพูลิซิกนะครับลอริสคาริอุสนี่ก็ชัดเจนกับลิเวอร์พูลหรือว่าไคฮาแวสเนี่ยกับเชลซีเนี่ยก็พอจะพูดได้ว่าอือหืออาจจะมันต้องดีกว่านี้แม้ว่าเขาจะทำประตูสำคัญสำคัญให้กับเชลซีนะถูกไหมแชมป์ยุโรปแชมป์สโมสรโลกเนี่ยไคฮาแวสยิงนะฮะหรือว่านาบีเกต้านี่ก็ชัดเจนอยู่ติโมแวร์เนอร์นี่ก็ถือว่าถ้าศัพท์ฝรั่งเนี่ยเขาใช้ว่า flop นะครับก็คือมันล้มเหลวจริงๆแต่ว่าโอเคถ้าเรามองเฉพาะเจาะจงไปที่นักเตะที่ล้มเหลวหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่นักเตะเยอรมันหรือว่านักเตะจากบุนเดสลีกาหรอกนะครับถ้าจะมองหาจริงๆเนี่ยนักเตะจากทุกลีกนั่นแหละมันไม่ได้มีอะไรการันตีว่าโอ้ถ้ามาจากลีกนี้เนี่ยล้มเหลว ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าถ้ามาจากลีกนี้เนี่ยประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่มันก็มีคละเคล้ากันไปเราก็ต้องไม่ลืมว่านักเตะเยอรมันหรือว่านักเตะจากบุนเดสลีกาที่มาเปรี้ยงปร้างในพรีเมียร์ลีกมันก็มีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราพูดเฉพาะเจาะจงไปที่การล้มเหลวเราก็จะมองเพ่งไปที่การล้มเหลวแล้วก็ อาจจะเหมือนกับว่าจมอยู่กับตรงนั้น แล้วก็มีความรู้สึกหรือว่ามีภาพจำว่านักเตะจากบุนเดสลีกาหรือว่านักเตะเยอรมันอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรบางอย่างในอังกฤษทำให้เล่นได้ไม่ดีอย่างที่เคยเป็นแต่อย่างที่บอกครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรที่ตายตัว นักเตะที่เปรี้ยงปร้างไม่ต้องมองไกลเลย ที่เล่นอยู่ในปัจจุบันก็มีเออร์ลิงฮาลันด์ก็มาจากบุนเดสลีกาหรือว่าเควินเดอบรอยน์ที่ตอนนี้ย้ายไปนาโปลีแล้ว อันนี้ก็ชัดเจนมากก็ประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกไหมฮะ ทีนี้ถ้ามันจะเกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลหน่อยลิเวอร์พูลก็อาจจะมีความทรงจำที่ไม่ค่อยดีนักกับนักเตะเยอรมัน หรือว่านักเตะจากบุนเดสลีกาลอริสคาริอุสนี่ก็ใช่ นาบีเกตาสองคนที่ได้ยกตัวอย่างไป คาร์ไฮลิเล่ก็ย้ายมาด้วยความคาดหวังฉลามล้อคลื่นถูกไหมฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้เปรี้ยงปร้างอะไรนะครับ โอซันคาบัก ชอนดันดีเนี่ยตอนย้ายมาก็เรียกว่าตื่นเต้นกันพอสมควรจากคานสลูนะครับกองหน้า แต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ หรือว่าคนที่อาจจะแบบถือว่าแกนแกน ความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏมาคุสบับเบิลคริสเตียนซีเก้เอมเล่ชานแบบนี้แต่ว่าอย่างเอมเล่ชานก็อยู่น้อยไปหน่อยบับเบิลกับซีเก้เนี่ยจริงๆแล้วด้วยมาตรฐานของเขาด้วยชื่อเสียงชื่อชั้นของเขาเนี่ย สองคนนี้ น่าจะประสบความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันกับลิเวอร์พูลได้มากกว่านี้ใช่ไหม ถ้าคนที่จะเปรี้ยงปร้างจริงๆดูแบบโอ้โหหรือว่าอยู่ในระดับท็อปจริงๆนักเตะเยอรมันที่มากับลิเวอร์พูลมาเล่นให้ลิเวอร์พูลก็ต้องเป็นดิทมาฮามัน แต่ว่าฮามันเนี่ยมีเวลามาพักที่อังกฤษก่อนหนึ่งปีถูกไหมครับเขาย้ายจากบาเยิร์นมาอยู่นิวคาสเซิลก่อน เรียกว่าได้ผ่านประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาแล้วหนึ่งปีก่อนที่จะย้ายมาแอนฟิลด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะเพราะนั้นย้ายตรงมาเลยเนี่ยตอนนี้ก็ต้องมาจับตาดูว่าโฟเรนเวียสจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับทีนี้มันก็ล้อกันไปนะครับพอมีดีลของโฟเรนเวียสเข้ามาเนี่ยทาง พรีเมียร์ลีก ดอท คอม โดย Alex Cable นะครับเขาก็ทำสกู๊ปเขาก็ไปสอบหามาว่า มีนักเตะ จากบุนเดสลีกาเนี่ยที่เข้ามาเขย่าพรีเมียร์ลีก มีใครบ้างนะครับเขา list มาสิบห้าคนซึ่งผมดูแล้วเนี่ย มันมีอยู่คนหนึ่งที่มันใช้คำว่าเขย่าพรีเมียร์ลีกได้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปว่ากันแล้วกันว่าคนนั้นเป็นใครคือถ้าเขย่าพรีเมียร์ลีกมันต้องแบบว่ามาแล้วแบบระเบิดฟอร์มถูกไหมมาแล้วเป็นที่จดจำแฟนบอลเนี่ยโอ้โหเรียกว่ามอบใจให้เลยอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวดูกันว่าสิบห้าคนเนี่ยของ Alex Cable เนี่ยเขาเลือกใครกันมาบ้างคนแรกเลยคือเควินเดอบรอยน์ครับเดอบรอยน์เนี่ยจากโวล์ฟบวกมาแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในปี สองพันสิบห้า ก่อนที่จะย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาทำแอสซิสต์ไป ยี่สิบ หนนะให้กับโวล์ฟบวกในฤดูกาล สองพันสิบสี่ สิบห้า แล้วก็ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่ว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นเดอบรอยน์เขาก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาแล้วนะครับอยู่กับเชลซีเชลซีเนี่ยไปซื้อมาจากเก๊งในเบลเยียม ตอนนั้นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเอง สองพันสิบสอง แต่ว่าตอนนั้นมามันก็ยังเบียดขึ้นตัวจริงไม่ได้ขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้ก็ต้องปล่อยให้แวร์เดอร์เบรเมนยืมตัว หนึ่งฤดูกาลกลับมาอีกทีหนึ่ง ก็ยังพยายามที่จะ หาโอกาสแต่มันก็แทบไม่มีเลยอะช่วงเวลาที่อยู่กับเชลซีเนี่ยสุดท้ายแล้วเชลซีขายให้กับโวล์ฟสบวกในปี สองพันสิบสี่ นะครับอยู่แค่ สอง ฤดูกาลเดอบรอยได้เล่นให้เชลซีในพรีเมียร์ลีกแค่ สาม นัดเท่านั้นเองแต่ว่าโอเคแหละพอไปอยู่โวล์ฟสบวกเนี่ยฤดูกาลเดียวเนี่ยเขา top form มากแล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ทุ่มเงินซื้อเควินเดอบรอยมาอยู่กับพวกเขานะครับในปี สองพันสิบห้า ตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์มากขึ้นแล้วโตขึ้นแล้วนะครับจากอายุ ยี่สิบเอ็ด ตอนที่ย้ายจากเก้งมาเชลซีก็มาเป็นอายุ ยี่สิบสี่ กำลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่าพีคสุดๆก็เป็นที่รักของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้อันนี้ชัดเจนโดยเฉพาะในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเขาเป็นนักเตะที่เหมาะกับวิธีการเล่นของเป๊ปมากๆเป๊ปเนี่ยเข้ามาคุมทีมเข้ามาสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยหลังเดอบรอยนะหนึ่งปีแล้วถึงตอนนี้โอเคเดอบรอยก็ย้ายไปแล้วนะครับอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอยู่กับนาโปลีแล้วนะครับในอิตาลี เขาฝากผลงานนะครับเป็นเจ้าของสถิติแอสซิสต์เป็นอันดับสองตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าแอสซิสต์แล้วก็ยิงไปอีกเจ็ดสิบสองประตูคว้าแชมป์สิบเก้ารายการกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งก็แน่นอนแหละมีแชมป์พรีเมียร์ลีกไปหกสมัยมีแชมป์ยุโรปด้วยที่ทีมปรารถนาสุดๆนะครับสองพันยี่สิบสามมีแชมป์สโมสรโลกนี่คือถ้าจะบอกเป็นเบอร์หนึ่งก็ว่าได้นะสำหรับนักเตะจากบุนเดสลีกาที่มาประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกเควินเดอบรอยนี่คือคนแรกนะครับคนที่สองคือดีดี้หรือว่าดีมาฮามันจากบาเยิร์นมานิวคาสเซิลในปีเก้าสิบแปด แล้วก็ย้ายมาไปลิเวอร์พูลในปีเก้าสิบเก้าเพราะนั้นดีดี้เนี่ยก็ถือว่าเกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลโดยตรงเพราะว่าเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกมันมีที่มาที่ไปจากดีลของโฟลเรียนเวียสจริงๆแล้วตอนที่ เล่นให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยปีเก้าสิบเก้าถึงสองพันหกเนี่ยพอเขาอำลาทีมเนี่ยดีมาฮามันไปอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ก่อนจะไปแมนซิตี้เนี่ยเขาลงเอยกับโบตันนะแต่อยู่โบตันวันเดียวเองเขาเปลี่ยนใจแล้วก็ย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็ไป เลิกเล่นที่ เอ็ม เค Dons นะโอ้ นี่ก็ลืมนึกไม่ถึงเหมือนกันว่าฮามันจะไปอยู่ เอ็ม เค Dons ด้วยก็ผลงานชัดเจนมากฮามันก็เป็นที่รักของแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ อยู่ในทีมชุดทริปเปิลแชมป์บอลถ้วยนะลีกคัพ เอฟ เอ คัพยูฟ่าคัพสองพันหนึ่งแล้วก็ระดับสูงสุดเลยก็คือแชมป์ยุโรปนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปีสองพันห้า ที่สร้างปาฏิหาริย์ที่อิสตันบูลแล้วก็ฮามันเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญเลยเขามีชื่อเป็นตัวสำรองก่อนครึ่งแรกโดนนำ สามศูนย์ อุลิเย่เปลี่ยนเอาฮามันลงมาเล่นในครึ่งหลังแล้วก็หลังจากนั้นคือตำนานครับเขายิงจุดโทษลูกแรกด้วยนะแล้วใน เอฟ เอ คัพนัดชิงปีต่อมา สองพันหก เนี่ยเขาก็เป็นคนยิงจุดโทษลูกแรกด้วยหลังจากที่เจอร์ราร์ดเขายิงตีเสมอในช่วงทดเวลาแล้วก็เป็นแชมป์เหมือนกันตอนที่ยิงจุดโทษกับเอซีมิลานเนี่ยฮามันกระดูกเท้าแตกเลยนะแล้วใช้เท้าข้างนั้นแหละ ยิงโอ้โหใจนี่หินจริงๆ ก็ได้แชมป์เก้ารายการกับลิเวอร์พูลนะครับ อ่ะนี่คือดิมาฮามันประสบความสำเร็จชัดเจน คนที่สามคือดิมิทาเบอร์บาตอฟครับ เบอร์บาตอฟนี่ย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนมาอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับในปี สองพันหก นะ แล้วก็อยู่กับสเปอร์สองปี ก็ย้ายไปอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปี สองพันแปด แล้วก็เล่นให้กับแมนยูไนเต็ดสี่ปี ไปอยู่กับฟูแล่มปี สองพันสิบสอง นะครับ ก่อนที่จะย้ายออกจากอังกฤษไป ก็เบอร์บาตอฟพรสวรรค์ชั้นเชิง ความพลิ้วไหว ความสวยงาม เป็นนักฟุตบอลที่เล่นแล้วแหมมีแต่คนอยากเห็นน่ะอยากดูดูแล้วมันเพลินตา โมเมนต์สำคัญของเบอร์บาตอฟก็คือนัดชิงลีกคัพปี สองพันแปด ซึ่งสเปอร์สเป็นแชมป์นะชนะเชลซีเขาเป็นคนยิงตีเสมอให้กับสเปอร์สนะก่อนที่สุดท้ายเนี่ยสเปอร์สจะเอาชนะเชลซีได้ แล้วก็คว้าแชมป์แล้วก็นั่นแหละเป็นแชมป์ล่าสุดก่อนที่จะมาถึงแชมป์ยูโรปาลีกในฤดูกาลแล้วก็พอย้ายไปอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองพันแปด เนี่ยเขาก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกสองสมัย แล้วก็มีเข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยในปี สองพันเก้า ส่วนผลงานกับฟูลแลมก็ถือว่าเอาตัวรอดได้สบายๆ รวมแล้วเนี่ยยิงไป เก้าสิบสี่ ประตูในพรีเมียร์ลีกนะครับ อันดับ สามสิบแปด ตลอดกาลของพรีเมียร์ลีก คนที่สี่คือยอสโก กวาดิโอครับ คนนี้เป็นกองหลังนะครับย้ายจากแอร์เบไลป์ซิกมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะเขาโดดเด่นกับโครเอเชียในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งพาโครเอเชียได้อันดับที่สาม ตำแหน่งของเขาเนี่ยจริงๆคือเซนเตอร์แบ็กแต่ว่าพอมาอยู่กับเป๊ปเนี่ยเป๊ป จับเขาไปเล่นแบ็กซ้ายโอ้โหแล้วก็กวาดิโอกลายเป็นว่า ฉายแววว่าโอ้โหเขาเล่นแบ็กซ้ายนี่ก็เล่นได้ดีมากๆ เติมเกมได้ ได้ดีแล้วก็ยังมีทีเด็ดสอดเข้าไปทำประตูได้บ่อยๆกลายเป็นภาพจำของเขาคือการเป็นกองหลังที่จอมถล่มประตูคนหนึ่งของลีกยิงไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูนะในสองฤดูกาลกับทีมเรือใบสีฟ้านะแต่เดี๋ยวดูว่าในฤดูกาลใหม่เนี่ย เป๊ปจะใช้งานกวาดิโอในบทบาทไหนเพราะว่าเขาก็ซื้อกองหลังตำแหน่งแบ็กซ้ายคนใหม่มาแล้วใช่ไหมไรยันเอนูรีคนที่ห้าคนนี้แหละที่ผมสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมาอยู่ใน สิบห้า คนหัวข้อของเขาคือ fifteen most memorable Premier League imports from the Bundesliga นะนักเตะจาก Bundesliga สิบห้า คนที่เป็นที่จดจำเนี่ยเมื่อย้ายมาอยู่กับ Premier League คนที่ห้าเนี่ยคือเจดอนซานโชครับผมคิดว่าในความเป็นที่จดจำคงจะเป็นการที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยทุ่มเงินมหาศาล เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ซื้อเจดอนซานโชมาจากดอร์ทมุนด์ตอนนั้นนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด คงจะเป็นความฮือฮาแบบนั้นเพราะว่าถ้าว่ากันด้วยผลงานเนี่ยเจดอนซานโชไม่ยังถือว่าล้มเหลวอยู่เลยนะทั้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ตอนที่ยืมตัวไปอยู่กับเชลซีฤดูกาลล่าสุดตอนอยู่ดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาผลงาน world class มาก top form แล้วก็เล่นระดับโลกอ่ะสามปีที่ดอร์ทมุนด์นี่ยอดเยี่ยมเขาเป็นเด็ก academy ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะทีนี้แมนยูไนเต็ดซื้อมาทีนี้ผมว่าถ้าเกิดว่าจะใช้คำว่ามา นักเตะจากบุนเดสลีกาที่มาเขย่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยซานโชไม่ใช่ไม่ได้เขย่าเรื่องเรื่องเรื่องผลงานแต่ว่าอาจจะเขย่าด้วยเรื่องของตอนย้ายมามันแบบโอ้โหเป็นดีลใหญ่อาจจะเป็นแบบนี้มากกว่า เออไม่รู้มิสเตอร์เคเบิลแกแกนึกยังไงนะใส่ชื่อซานโชมา เดี๋ยวดูว่าฤดูกาลใหม่เนี่ยเจดอนซานโชจะจะอยู่ที่ไหนเอาตรงนี้ก่อน แล้วผลงานจะเป็นยังไง จะเรียกศรัทธาคืนมาได้ไหม คนที่ หก คือแวงซองกอมปานีครับแวงซองกอมปานีจากฮัมบูร์กมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ปี สองพันแปด นี่เขาย้ายมาก่อนการเทคโอเวอร์จะเสร็จสมบูรณ์อีกนะเขาย้ายมาเนี่ยอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้ว หนึ่ง เดือนให้หลังเนี่ยการเทคโอเวอร์ของกลุ่มอาบูดาบีเนี่ยถึงจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับที่เทคโอเวอร์สโมสรจากคุณทักษิณชินวัตรนะครับเพราะนั้นอยู่กับทีมมาตั้งแต่แรกเลย ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยคนก็อาจจะจับตาดูว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยพอมีการเทคโอเวอร์เนี่ย จะเรียกว่ามาเขย่าพรีเมียร์ลีกได้ไหม จะมาเป็นมหาอำนาจรายใหม่ได้ไหมขณะที่แวงซองกอมปานีเนี่ยไม่มีใครจับตามองอะไรมากนักนะครับเพราะว่าหนึ่งเขาเล่นเป็นกองหลังด้วย ถ้านักเตะที่จะเป็นตำนานหรือว่าสร้างปรากฏการณ์เนี่ยมันน่าจะเป็นพวกบรรดาตัวรุกมากกว่า แต่เนี่ยแวงซองกอมปานีก็อยู่กับทีมยาวนาน แล้วก็เป็นกัปตันทีมเนี่ยได้ชูถ้วยเนี่ยพรีเมียร์ลีกสี่ครั้งเลยนะนะครับโดยเฉพาะสมัยแรกสุดที่ทำได้ในพรีเมียร์ลีกนะ สองพันสิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยเขาก็มีส่วนสำคัญในการพาทีมเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับฤดูกาลนั้นเนี่ยทุกคนจำว่ามันเป็นประตูของกุนอาเกโรที่ยิงใส่ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ใช่ไหมในช่วงทดเวลาเป็นปาฏิหาริย์ที่ทำให้แมนซิตี้เป็นแชมป์แต่ว่าที่มาที่ไปอ่ะมันย้อนกลับไปในเกมที่แมนซิตี้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตัดแต้มกันเองเนี่ยแวงซองกอมปานีเป็นคนทำประตูชัยนะให้แมนซิตี้ชนะแมนยูไนเต็ดเมื่อเดือนเมษายน ช่วงเวลานั้นเนี่ยห้าเกมสุดท้ายเนี่ยแมนยูไนเต็ดนำแปดแต้มนะไม่น่าเชื่อนะแมนซิตี้ไล่มาได้กลับมาเป็นแชมป์แล้วก็เนี่ยกอมปานีได้ชูถ้วยและเจ็ดปีให้หลังครับตอนนั้นอ่ะสองพันสิบสองใช่ไหมเจ็ดปีให้หลังสองพันสิบเก้าแฟนลิเวอร์พูลจำได้ดีสนิทใจเลยลูกยิงไกลที่ยิงใส่เลสเตอร์ซิตี้นะครับนั่นแหละประตูสำคัญเลยที่ทำให้แมนซิตี้ยังอยู่บนเส้นทางไม่สะดุด แล้วก็ก้าวต่อไปเป็นแชมป์ในที่สุด เก้าสิบแปด คะแนนนี่คือแวงซองกอมปานีชัดเจนมากผลผลิตจากบุนเดสลีกาที่มาเบ่งบานประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกจากฮัมบูร์กนะมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ก็กลับไป ทำผลงานในบุนเดสลีกาอีกครั้งหนึ่งนะครับพาบาเยิร์นเป็นแชมป์บุนเดสลีกานะในฐานะโค้ชคนที่เจ็ดคือเยนส์เลมันครับเยนเลมันเนี่ยอาร์เซนอลคว้าตัวมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในปี สองพันสาม แค่ซีซั่นแรกเนี่ยเลมันก็เล่นทุกนาทีเฝ้าเสาทุกนาทีให้อาร์เซนอลในชุด Invincibles นะครับก็คือไร้พ่ายครับ สองพันสาม สองพันสี่ อาร์เซนอลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบไม่แพ้ใครตลอดทั้งฤดูกาล สามสิบแปด นัด นี่แหละเยนส์เลมันเป็นผู้รักษาประตู ในฤดูกาลต่อมาครับ สองพันสี่ สองพันห้า อาร์เซนอลเข้าชิง เอฟ เอ คัพกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนบุกกระหน่ำทั้งเกมก็ได้เขานี่แหละเซฟอุตลุดเซฟแล้วเซฟอีกยิงจุดโทษเขาก็ยังป้องกันลูกจุดโทษได้อาร์เซนอลเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพปี สองพันห้า สองพั พันห้า สองพันหก อาร์เซนอลทะลุเข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกโอเคแหละนัดชิงเนี่ยแพ้บาร์เซโลนา หนึ่งสอง โดนยิงแซงเลมันโดนไล่ออกตั้งแต่นาทีที่ สิบแปด แต่ว่าเส้นทางก่อนถึงนัดชิงที่สตาร์เดอฟรองก์อาร์เซนอลเก็บคลีนชีทสิบ นัดติดต่อกันในแชมเปี้ยนส์ลีกนะเลมันคือกำลังสำคัญแน่นอนเพราะนั้นนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะสำหรับนักเตะจากบุนเดสลีกาที่มาเล่นในพรีเมียร์ลีกคนที่ แปด คือเออร์ลิงฮาลันครับฮาลันจากดอร์ทมุนด์มาแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองพันยี่สิบสอง แค่ฤดูกาลแรกเขาก็กดไป สามสิบหก ลูกแล้วในพรีเมียร์ลีกตอนเนี้ยยิงเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยแปดสิบห้า ประตูแล้วนะครับ สอง สาม ฤดูกาลเนี่ย ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สามฤดูกาลยิงไป แปดสิบห้า ลูกแล้วเฉลี่ยฤดูกาลหนึ่งเกือบ สามสิบ ประตู เมื่อเดือนมกราคมเนี่ยฮาลันเพิ่งจะเซ็นสัญญายาวนะครับ เก้า ปีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อสัญญาออกไปอีก เก้า ปี ถ้าด้วยสถิติถล่มประตูแบบนี้นะครับเขาคำนวณว่าอีกแค่ หก ปี ใช้เวลาแค่ หก ปีเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกนะครับตอนนี้อลันเชียเลอร์คาอยู่ตรงนั้น สองร้อยหกสิบ ประตู ก็เดี๋ยวดูว่าฮาลันจะทำได้ไหม คงไม่มีคำถามอะไรนะสำหรับนักเตะคนนี้นะครับโอ้โห มาแล้วก็ระเบิดฟอร์มเปรี้ยงปร้างแจ้งเกิดได้ทันทีเลย แล้วก็ยังมีส่วนในการพาแมนเชสเตอร์ซิตี้สิ้นสุดการรอคอยแชมป์ยุโรปตั้งแต่ซีซั่นแรกที่เขามาแหละ สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ฤดูกาลแรกนั้นเน่ยเขาได้ทริปเปิลแชมป์เลยนะ คนที่ เก้า คือปีแอร์เอมริกโอบาเมยองครับ โอบาเมยองเนี่ยก็ย้ายจากดอร์ทมุนด์นะครับ นี่ดอร์ทมุนด์มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย จากดอร์ทมุนด์มาอยู่อาร์เซนอลในปี สองพันสิบแปด แล้วก็เขาเล่นกับอาร์เซนอลเนี่ยสี่ปี แล้วก็ย้ายไปบาร์เซโลนายืมตัว แล้วก็ไปอยู่กับเชลซีนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นกองหน้าทีมชาติกาบองนะ ยิงให้อาร์เซนอลเนี่ย เก้าสิบสอง ประตูนะก็ไม่น้อยนะ สี่ ปียิง เก้าสิบสอง ลูกโหเฉลี่ยปีหนึ่งนี่ ยี่สิบ กว่าประตูนะเนี่ย เพียงแต่ว่าองค์ประกอบรอบด้านของโอบาเมยองในเวลานั้นเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมเท่าไหร่ อาร์เซนอลไม่เคยจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ดีกว่าที่ ห้า เลย แล้วก็ไม่เคยไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเลยในยุคของโอบาเมยอง แต่โอบาเมยองเนี่ยได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกับเชลซีนะนะครับตอนที่ไปอยู่เชลซีด้วยสัญญายืมตัว สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็เขายังได้ดาวซัลโวร่วมนะของพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบแปด สิบเก้า แล้วก็ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพปี สองพันยี่สิบ ด้วย แล้วก็ในแชมป์ เอฟ เอ คัพปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขายิง สอง ประตูในเกมเดียวเนี่ยทั้งรอบรองชนะเลิศกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็นัดชิงชนะเลิศกับเชลซีนะโอบาเมยอง คนที่ สิบ คือซนฮึงมินครับ จากไบเออร์เลเวอร์คูเซนมาสเปอร์สปี สองพันสิบห้า แชมป์ยูโรปาลีกที่บิลเบาในฤดูกาลล่าสุดก็ทำให้ซนเนี่ยก็ขึ้นชั้นเป็นเรียกว่าหนึ่งในนักเตะที่เป็น all time great ของสโมสรหนึ่งในนักเตะที่ขึ้นหิ้งของสโมสร ท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นแชมป์แรกของเจ้าตัวด้วยนะนะครับซึ่งจริงๆแล้ว ระดับซนฮึงมินเนี่ยระดับฝีเท้าความสามารถเขามันน่าจะได้แชมป์มากกว่านี้ก็เหมือนแฮร์รี่เคนคู่ขาเขาก็อยู่กับทีมมาสิบปีแล้วครับผลงานสม่ำเสมอมากแล้วก็เป็นที่รักของแฟนบอลแล้วก็พาทีมเข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันสิบเก้า นั่นก็ถือว่าเป็นจุดสูงสุดอยู่เหมือนกันเป็นปีกซ้ายนะแต่ว่ายิงในพรีเมียร์ลีกไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดประตูอันดับสิบหกร่วมสูงสุดตลอดกาลคนที่สิบเอ็ดคืออิลคายกุนโดกันครับกุนโดกันก็เป็นอีกคนนึงที่มาจากดอร์ทมุนด์นะครับย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี สองพันสิบหก กุนโดกันนี่คล้ายๆกับกองบานีนะคือไม่ได้มาด้วยความคาดหวังว่าจะประสบความสำเร็จหรือว่าเป็นที่ยอมรับมากขนาดนี้เพราะว่าโดยตำแหน่งเขามันก็ไม่ใช่ว่าเป็นกองหน้าหรือว่าเป็นกองกลางตัวรุกอะไรก็เขาเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยสองช่วงนี่รวมๆแล้วเนี่ยสองร้อยยี่สิบเอ็ดเกมแล้วนะในพรีเมียร์ลีกแชมป์พรีเมียร์ลีกห้าสมัยแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ได้แชมป์อื่นๆอีกแปดรายการแล้วที่สำคัญก็คือนัดปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยที่ซิตี้เป็นแชมป์เนี่ยนัดสุดท้ายนะครับถ้ายังจำกันได้โดนแอสตันวิลล่านำ สองศูนย์ นะแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูลนี่แหละแล้วเขายิงประตู สองหนึ่ง แล้วก็ยิงประตู สามสอง ประตูชัยครับแซงกลับมาชนะได้แชมป์แล้วก็ทำสถิติทำประตูเร็วที่สุดใน เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศครับสิบสอง วินาทีนะนัดชิงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เวมบลีย์เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะอิลคายกุนโดกันนะ คนที่สิบสองครับโรเบโตฟีมิโนแฟนลิเวอร์พูลก็ได้คิดถึงเขาแน่นอนนะครับจากฮอฟเฟนไฮม์ครับมาลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบห้า อเล็กซ์เคเบิลเนี่ยเขาบรรยายถึงฟีมิโนเนี่ยด้วยประโยคแรกเลยว่า There aren't many footballers whose playing style change the way we think about the game. Firmino is certainly one of them คือมีนักฟุตบอลไม่มากหรอกที่สไตล์การเล่นของเขาเนี่ย สามารถเปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อเกมฟุตบอลได้ฟีมิโนเป็นหนึ่งในนั้นผมคิดว่าไม่ใช่ คำบรรยายที่เกินเลยเกินไปนะ แล้วเนี่ยฟีมิโนก็ยังถือว่าเกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลโดยตรงด้วยนะครับอันนี้โดยตรงยิ่งกว่าฮามันอีกนะครับเพราะว่าฮามันเขาลงที่นิวคาสเซิลก่อนใช่ไหมแต่ฟีมิโนเนี่ยจากฮอฟเฟนไฮม์มาลิเวอร์พูลเลย ช่วงแรกๆยังมีปัญหาอยู่เพราะว่ายังเป็นยุคเบรนแดนโรเจอร์ประตูก็ยังยิงไม่ได้เยอะนะครับยังหาตำแหน่งที่ลงตัวเนี่ยไม่ได้แต่ว่าเมื่อเจอร์เกนคล็อปเข้ามาบทบาทถูกปรับเป็น false nine เล่นกับซาดิโอมาเน่เล่นกับโมฮาเหม็ดซาลาห์ทีนี้ไปยาวเลยครับแต่ฤดูกาลได้แชมป์เจ็ดรายการนะครับเจ็ด trophy แล้วแชมป์ใหญ่มาหมดนะครับพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนส์ลีกสโมสรโลกแล้วเขายังเป็นคนยิงประตูชัยในนัดชิงฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์โลกที่เจอฟลาเมงโกด้วยนะก็ประสบความสำเร็จชัดเจนนะครับคนที่สิบสามคือมิเชลบัลลักครับบัลลักย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกมาอยู่เชลซีในปี สองพันหก นะตอนย้ายมาเนี่ยอายุ สามสิบ แล้วย้ายมาแบบไม่มีค่าตัวก็ไม่หวือหวามากนะค่อยๆเร่งเครื่องขึ้นมาจนกระทั่งฤดูกาลสุดท้ายของเขาเนี่ยฤดูกาลที่สี่ สองพันสิบ นะครับเขาก็ได้แชมป์ดับเบิลแชมป์เลยนะในยุคของคาร์โล อันเชลอตตินะครับ สองพันเก้า สองพันสิบ แล้วก็ยังได้ชิงแชมเปี้ยนส์ลีกที่มอสโกด้วยนะ สองพันแปด ยิงจุดโทษด้วยซึ่งเขายิงไม่พลาดหรอกแต่ว่าสุดท้ายจอห์นเทอร์รี่ลื่นล้มในลูกยิงสำคัญ ก็ไม่ได้แชมป์นะครับเป็นพระรองอีกครั้งหนึ่งคนที่สิบสี่คือไคฮาแวร์ตซ์ครับ ฮาแวร์ตซ์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มาจากเลเวอร์คูเซ่นนะจากเลเวอร์คูเซ่นมาอยู่เชลซีปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ไปอาร์เซนอลในปี สองพันยี่สิบสาม คือฮาแวร์ตซ์เนี่ยคือบางครั้งเขาก็ทำให้แฟนบอลทั้งเชลซีทั้งอาร์เซนอลเนี่ยหงุดหงิดเหมือนกันนะกับจังหวะจบสกอร์ซึ่ง เขาน่าจะทำได้คมกว่านี้ที่เชลซีเนี่ยคงจะพูดไม่ได้ว่าประสบความสำเร็จแบบสุดยอดนะแต่ว่าเขาก็เป็นคนยิงให้ทีมเป็นแชมป์ยุโรปปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นแชมป์สโมสรโลกปี สองพันยี่สิบสอง อะนะเออแต่ว่าถ้าเทียบกับผลงานแบบค่าตัวที่จ่ายให้กับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยหกสิบสองล้านปอนด์ที่สามารถบวกขึ้นไปได้ถึงเจ็ดสิบเอ็ดล้านเนี่ยก็อาจจะไม่ถึงกับแบบประสบความสำเร็จแบบ สุดยอดอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถึงตอนนี้ห้าปีผ่านไป ฮาแวร์ตซ์ก็ยังเป็นหนึ่งในนักเตะตัวหลักของทีมที่อยู่ในระดับลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะอยู่กับอาร์เซนอลถูกไหม เพราะนั้นเขาก็ถือว่าไม่ได้ล้มเหลวก็แล้วกันในพรีเมียร์ลีกและคนที่สิบห้าครับลีลอยซาเน่ครับซาเน่ย้ายมาจากชาลเก้ศูนย์สี่มาอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ปี สองพันสิบหก เขาอยู่กับทีมแค่สองปีนะแต่เป็นสองปีที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยบิ๊กเบิ้มมากๆท็อปฟอร์มสุดๆฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สิบแปด ฤดูกาล สองพันสิบแปด สิบเก้า นี่คือฤดูกาลที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเก็บแต้มรวมกันได้หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคะแนนค่าเฉลี่ยก็คือเก้าสิบเก้าคะแนนในสองฤดูกาลนี้ซาเน่อยู่กับทีมสองฤดูกาลนั้นแล้วก็ย้ายออกโอ้โหดูสิครับยิงกับจ่ายเนี่ยยี่สิบห้าประตูในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ยิงกับจ่ายอีกยี่สิบประตูในฤดูกาล สองพันสิบแปด สิบเก้า ท็อปฟอร์มมากๆแล้วก็เขาได้รับการจดจำในฐานะนักเตะตัวจริงตัวหลัก ของทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบริษัทของพรีเมียร์ลีกอันนี้อาจจะพูดได้นะสองฤดูกาลนั้นน่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดแต้มอะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเขาเข้ากับโปรเจกต์ของเป๊ปมากๆปีกจอมลากเลื้อยถึงเส้นหลังตัด คัตแบ็กมาให้กุนอาเกโรทำประตูหรือว่าสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนคนอื่นๆหรือแม้กระทั่งทำประตูเองลีรอยซาเน่นะไม่มีคำถามเลยจากชาลเก้มาแมนซิตี้แล้วเล่นได้เปรี้ยงปร้างทันทีนะครับเนี่ยสิบห้าคนนะจริงๆมันยังมีคนอื่นๆอีกนะถ้าเรา list มาเนี่ยนักเตะที่ประสบความสำเร็จจากบุนเดสลีกาในพรีเมียร์ลีกมีไม่น้อยนะครับอิบราฮิมาโกนาเต้จากไลป์ซิกมาลิเวอร์พูลมิกกี้ฟานเดอร์เฟนจากวอล์ฟสบวกมาสเปอร์สนะครับและอันกาเฟนแบกจากบาเยิร์นมิวนิกมาลิเวอร์พูลชองฟิลิปมาเตต้าจากไมซ์มาคริสตัลพาเลสวาตารุเอนโดอาจจะสุดกามาลิเวอร์พูลโดมินิกโซโบสไลก็จากไลป์ซิกมาลิเวอร์พูล มีใครอีกเอ่อลูคัสโปดอสกี้ก็ถือว่าโอเคอยู่จากโคโลนมาอาร์เซนอลใช่ไหมนุไซมาสลาวีก็เดี๋ยวรอผลงานของเขาระยะยาวจาก บาเยิร์นมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะจากบุนเดสลีกาที่มาประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกมีไม่น้อยนะครับเอาละก็ถือว่านำมาฝากกัน สิบห้า แข้งบุนเดสลีกานักเตะจากบุนเดสลีกาสิบห้า คนที่ทาง พรีเมียร์ลีก ดอท คอม เนี่ยเขาหยิบมาให้ดูว่าเนี่ยกลุ่มเนี้ยเขามาเขย่าพรีเมียร์ลีกนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูกันว่าดีลของโฟลเรียนเวียร์ตซ์เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วเปิดตัวเป็นนักเตะลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยเส้นทางของเวียร์ตซ์ที่แอนฟิลด์จะเป็นยังไงจะประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนโอเคมีทัศนะมีมุมมองอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ